สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมนำเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมสิพา มาเบิ่งบรรยากาศข้างบน สูงๆนะ ของ รถบัสนะครับเนาะ บรรยากาศนี่ก็โอ้สุดยอดอยู่ สูงใส่ได้อยู่ นี่ครับคือบรรยากาศชั้นหม่องสูงสูงหลังคารถบัสเขาขึ้นกันจั่งใด เขาคือขึ้นได้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมนำเด้อครับเด้อผู้ใดก็ได้ นะครับบรรยากาศมุมสูงบรรยากาศมุมสูง เขาก็ขึ้นได้นี่ครับคือหลังคารถบัส มันเป็นจังซี่ล่ะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ ฝากนำเด้อครับเด้อ ก็ขึ้นแล้วหรือสิลงยังได้บาดนี้ลงบ่ได้แล้วเฮ็ดจังไดล่ะบาด ผู้ใดก็ได้มาเอาลงนี่เด้อ ขออนุญาตนะครับเนาะขออนุญาตตั้งกล้องเนาะขออนุญาตตั้งกล้องเนาะ นี่ก็ พากิน วันนี้ก็จะพามากินข้าวอยู่หม่องสูงๆเนาะ มีหยังกินหรอกครับ มีข้าวเหนียวไก่ข้าวเหนียวไก่ มีไก่ทอดครับมีไก่ทอดกับข้าวเหนียวพอแล้วครับนี่ชีวิตคนขับรถ เป็นซี่แหละครับชีวิตคนขับรถ มาเด้อเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ แซ่บครับแซ่บครับเอาที่ครับ ที่ผมขับรถ ไปอยู่เขากิน แบบไหน อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม มาครับมามามา ข้าวเหนียวร้อนๆ ไก่ทอดร้อนๆ เมื่อก็มาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจกันนะครับกับช่องน้อยๆช่องนึง ช่อง โสพล ทองอ่อนนะครับเนาะ ไก่ก็ แซ่บ อืมอืม อืม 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 บรรยากาศกินข้าวมุมสูงครับ และเกิดมาก็บ่เคยขึ้นมากินข้าวบนหลังคารถบัสจักเที่ย มีมื้อนี้แหละครับมื้อแรก แจ๋ว เอามามาพ่อแม่พี่น้องมา กินข้าวแล้วเดี๋ยวผมจะพายางเบิ่งหลังคารถบัสมันเป็นแบบไหน เนาะ ฝากด้วยครับเด้อเมื่อกัน ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนึงเด้อครับเด้อ อืม ข้าวเหนียวไก่ทอด น่องหนึ่ง พอแล้วชีวิตจำเนี่ย อืม เอาเดี๋ยว สุดยอด ไปครับไปเลาะเบิ่งบรรยากาศมุมสูงเนาะ นี่คือข้างหลังครับนี่คือข้างหลัง ข้างหลังไม่ข้างหน้าเนาะ ก็ขึ้นได้ที่สิลงได้ครับ ครับเอ้ยชีวิตของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามชม สวัสดีครับบ๊ายบาย